สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเมนูที่น่าอร่อยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเมนูไก่ดำตุ๋นยาจีนนะครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็เอาไก่ดำนะครับ มาทำการจี่กับกระทะนะครับ ให้ไก่มันหอมนะครับ เป็นเทคนิคที่สุดยอดมากเลยนะครับ การจี่ไก่ด้วยกระทะนะครับ หรือบ้านเราก็จะนำมาย่างก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตุ๋นนะครับ เอาหลังจากนั้นนะครับ เอาไก่ที่เราจี่เสร็จนะครับ มาใส่หม้อแรงดันนะครับ ตามด้วยน้ำเทลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ สุดยอดนะครับ ต้องละลายน้ำก่อนนะครับผม หลังจากที่ละลายน้ำเสร็จนะครับ ก็เอาไปเทในหม้อแรงดันนะครับ ตามด้วยกระชายอบเชยนะครับ ปิดฝาหม้อแรงดันไว้นะครับ ต้มจนเปื่อยแล้วก็ตามด้วยอบเชยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ สุดท้ายก็โรยด้วยหอมซอยนะครับ ดูสี